สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ อันนี้คือคุณยายมานั่งรอใส่บาตรนะคะ คุณยายสวานนะคะ คือแม่ของแม่ดาเองค่ะ ยายก็จะมาใส่บาตรทุกวันนะคะ เพราะว่ามีพระท่านเดินมา ผ่านหน้าบ้านทุกวันนะคะ พระมาจากภูไม้ฮาวนะคะ มาจากวัดป่าภูไม้ฮาวค่ะ พระก็จะเดินผ่านหน้าบ้านยายทุกวันนะคะ ยายก็จะมานั่งรอใส่บาตรค่ะ วันนี้แม่ดาก็จะใส่บาตรเหมือนกันนะคะ
ได้แกง ได้แกง
ไข่ นี่ค่ะ คือไข่ที่ลุงแจกเมื่อวานนี้ค่ะ แม่ดาก็ได้เอามาต้มใส่บาตรนะคะ นี่ไข่ที่ FC เอามาแจกนะคะ
หาเห็ดบ่ยาย หน่อไม้
ค่ะ พระท่านก็จะเดินบิณฑบาตไกลมากนะคะ นี่ก็จะเดินเข้าสู่หมู่บ้านค่ะ อันนี้คือต้นหมู่บ้านนะคะ ถ้าท้ายหมู่บ้านก็นู้น 1 กิโลละค่ะ ท่านก็จะเดินบิณฑบาตแบบนี้ทุกวันนะคะ นอกจากวันสำคัญพระท่านจะฉันอยู่ที่วัด เราก็จะขึ้นไปทำบุญที่วัดป่าภูไม้ฮาวนะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็จะ ลากเก้าอี้แบบนี้แหละค่ะ มานั่งรอใส่บาตรทุกวันนะคะ คุณยายท่านชอบทำบุญค่ะ ข้อเสื้อเจ้าคือมีเอาลง ข้อเสื้อเจ้าคือมีเอาลง
ไม่รู้บ่
ข้อเสื้อ
ปะปี ข้อชื่อบ่
คุณยายแกหูหนวกค่ะ ฟังไม่ค่อยได้ยินนะคะ พูดอย่างหนึ่งแกก็ตอบอย่างหนึ่ง ยายก็อายุ 80 กว่าแล้วนะคะ แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ ยัง มานั่งรอใส่บาตรได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ เราไปดู พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ หมู่บ้านของเราก็จะมีแต่ภูเขา ล้อมรอบนะคะ หมอกควัน เยอะค่ะ พระอาทิตย์จะขึ้นไหมเนาะ คะ เพิ่นไปแล้วได้ค่ะ นี่คือบ้านอาจารย์สง่านะคะ แค่ตกแต่งด้วยต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นเลยค่ะ ตัดแต่งกิ่งมันบอกคะ
ครับ เอ้ย บอกพระดำมาตัดให้ก็บ่เห็น
มีแต่มวลดอกไม้นะคะ หน้าบ้าน
จะลงมันแล้วมันติดกระดูก
คะ
ไปลาดลงอยู่ครับ มันสูง
มันอันนั้นบ่
เออ มัน ติดสายไฟ
มันสูงโพดเนาะ
ครับ เมื่อนั้นบอกกับพวกปั๊ม ตัดไฟฟันแดง เขามาบ่ทันเขา
นี่นะคะ ดอกไม้สวยงาม
ตัดไฟถนนนี่นะครับ เขาจะเรียกไฟ
นี่ดอกกล้วยไม้ยิ่งสวยงามเลยนะคะ โอ้ สวยงามสดใสเลย ดอกไม้งามเนาะ
มันสมบูรณ์เลย
อันซื้อมาบ่คะ ดอกอันกล้วยไม้อันนี้นะงามแท้
เออ เจ้าอยากได้ ผมแบ่งให้ บ่ได้ซื้อดอก มันเอามาจากไหน
บ่ ขอแบ่งไปปลูกในเด้อจักหน่อยหนึ่ง
เออ แพงไว้อยู่ดิ
ค่ะ มันงาม งามแล้วมันก็อยู่ง่ายเนาะ
เออ มันเลี้ยงง่ายดีนะ
ค่ะ
เลี้ยงง่าย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ